สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เราก็อยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive เหมือนเดิม วันนี้อยู่กับดอน ดอนชัยยะค่ะ ออกด่านอะไรนะ ขอด่านที่มันไม่โล่ง แล้วผีไม่ต้องเอาดูดมาขอร้อง โอ้ยด่านนี้ฉันไม่มีกระโดดด้วย โรงพยาบาลตึก บี วันนี้ perk ที่เอามาก็คือ perk เลขเจ็ดสามตัวนะ แล้วก็ นักล่าสมบัติ ผีพรายด้วยล่าสุด วิ ได้ไหมหวายหนึ่ง แต่ถ้า perk เลขเจ็ดอ่ะ ถ้ามันของมันออกอ่ะ มันก็จะเหมือนเราได้ตีฟรี ได้เทมเพิ่ม เนี่ย วิเกือบ ช่วยได้แค่นี้แหละ ประคำเราไม่เอานะ เราจะเอาหวายอย่างเดียวนะ โอ้ยไปบวกกับผีต้นเกมเลยเหรอ ขอหวายอีกอันนึงหน่อยค่ะ ต้องรีบเซตพิธีแล้วล่ะ ทำไมเพื่อนไม่ไปแยกหาของกันนะ ตรงนี้มีพิธี เดี๋ยวเราปักพิธี เดี๋ยวเราไปหาของเนาะ อินาเป้บอกไฟ ผีมาตรงนี้เหรอ เหมือนผีเดินผ่านไปนะเมื่อกี้ สามสิบเมตร โอเค เดี๋ยวเราจะไปคอย คอยซับแล้วกัน พี่อยู่ไหนวะ อุ๊ย อันนี้ออก โอ้ยโดน อึ๊บโอ้ยฉันไม่น่ามาเลยว่ะ โดนว่ะทุกดอกเลย ไม้หวายสอง พิธีตรงนั้นไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ ปักไม่ได้เหรอ เออก็ว่าอยู่ทำไมเขาไม่ปักกัน โอ้ยตายจนได้ โอ้ยตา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 ย อุ้ยมันหลบ มันหลบโอ้ยตีไม่โดนได้ไงวะ เนี่ย บล็อกทางเหรอ อุ้ยติด โอ้ย มันจะติดอะไรนักหนาวะเกมเนี้ยทั้งเก้าอี้ทั้งอะไรวางเกะกะไปหมด มันไม่มีคนสวดด้วยประเด็นน่ะ อยู่ดิเธอโดนบล็อกทางแล้วน่ะ หืมเกือบ ตายแล้วด้วย จะโดนซ้ำศพหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เป้โดนแล้ว ขอยาเหอะ ทีตอนที่ไม่เลือดเต็มหลอดเปิดเจอยาเฉยเลย อย่างเงี้ยเปิดไม่เจอหรอก เออสักที พิธีเป็นศูนย์ อืม อ่ะ เข้าตู้ค่ะ โอ้ยอีดอกนี่มันปะมึงปาแม่นจังวะ ไม่น่ารอดแล้วเรา อ๋อ อึ๊บโอ้โหโดน โอ้ตายจนได้ ยื้อสุดแล้วค่ะ นาเป้สวดไปเลยให้ปิงรอด โอเค ไปปิงไปเปิดประตู โอ้โดนแล้วโดนแล้ว เปิดยาวไปเลยจะไปกลัวอะไรอีดอกเข็มเต็ม ฉีดยามาเมื่อกี้ อย่างน้อยก็มีคนรอดวะ สิ่งที่เราทำไปก็ไม่สูญเปล่า